Hey, bang up with that text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt. Nighttime came, I can take you to the prom.
มันลอยเว้น
ถ้ำพวงนะครับถ้ำพวง
ลงไปในน้ำเด้อถ่ายเด้อเห็น
มีโซ มีเวฟ วัยรุ่นพลังท่อม
สวัสดีด้วยนะครับพบกับช่องละมุดปุด ผมแบงค์วันนี้จะพากันไปออกทริปกับเพื่อนๆที่น้ำตกสร้อยสวรรค์ เดี๋ยวจะถ่าย insert ถ่ายวิว ถ่ายการเดินทางของพวกเรามาให้ดูนะครับ จะเก็บตกมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ วันนี้ก็มีมาหลายคันครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย Let's go.
วันและคืนผ่านพ้นเรื่องราวไม่ห่าง คอยนับวันที่จะได้พบกันบนเส้นทาง